สวัสดีครับมาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ วันนี้เจอกันวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ทองคำนะครับ ก็ จากเมื่อ วันที่ 30 ที่วิเคราะห์ไปนะครับ ก็ ผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองเป็นแนวโน้มในฝั่ง ขา buy มากกว่านะครับ เพราะว่าระยะยาวเนี่ยมันยังเป็น buy อยู่ ครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบตัว time frame week กันก่อน time frame week เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราลากจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ แล้วเราวางมาจากจุดนี้นะครับ มันก็จะได้ channel นะครับ แล้วเรามาสังเกตดูแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้เนี่ยถ้าเราทำซูมมาเป็น time frame day เนี่ยก็จะเห็นว่า time frame day มันมีแท่งนี้เกิดขึ้นนะครับ แท่งเนี่ยก็คือมันกลืนไป 2 แท่ง 3 แท่งเลยนะครับ เกือบๆนะครับ ประมาณ 2-3 แท่งนะครับ โดย แท่งอีกแท่งหนึ่งแท่ง ที่เป็น ของวัน เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็ใกล้เคียงนะครับ ว่าอาจจะกินหรือมันก็มองได้หลายแบบนะครับ แต่ละคน ตัว time frame day เนี่ยก็ตัวแท่งเนี่ยนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่ามันเป็น pin bar หรือเป็น setup bar นะครับ ประกอบกับมันเราวาดใน channel ของ time frame 1วันเนี่ยเราก็จะได้เป็น มันก็มีความใกล้เคียงนะครับ มีความใกล้เคียง กัน อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับแล้วกันนะครับ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็มันก็ไม่ได้อยู่ในเขต overbought นะครับ ยังไม่ได้มีการซื้อมากเกินไปเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็จะมองว่า อาจจะมีchannel นี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็ คาดการไว้ อ่ะทีนี้เรามาสรุปวิเคราะห์การเทรดแล้วกันนะครับ ก็ของส่วนตัวอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ เราก็จะมองว่าเนื่องจาก time frame day ตรงเนี้ยมันเป็น setup bar นะครับ เราก็จะมามองหาแนวรับแนวต้านนะครับ แนวต้านก็จะเห็นว่าถ้าเราลากอย่างเงี้ย เราก็จะเจอว่าเราได้โซนนี้นะครับ โซนนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมองว่า แถวแถว ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณสัก 1852 นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ เป็นแนวรับแรก 1852 ต่อมาก็จะเป็นประมาณ 1850 เป็นโซนนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอขีดให้ใหม่ชัดๆอีกทีนะครับ โซนนี้นะครับ แล้วก็อีกทีก็จะมาโซนนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะตั้ง stop loss จริงๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าตรงเนี้ย ถ้ามันหลุดจากตรงเนี้ยเราก็ควรตั้ง stop loss นะครับแล้วหาอันนี้จุดเข้าใหม่นะครับ เพราะว่า ถ้าดูจาก time frame ย่อยๆเนี่ยมันมีแรงขายยังมีแรงขายอยู่นะครับ ส่วน time frame 1วันเนี่ย ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นตามนี้นะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องพิจารณานะครับ แต่แนวทางเทรดของผมเนี่ย จะเป็นหน้า buy นะครับ ก็ตั้งไว้ 2 แนวนะครับ 1852 นะครับ 1850 แล้วลงมานะครับ ไล่ลงมา ก็มีการ stop loss ก็โซนที่มันเป็น low เดิมนะครับ ตั้งเราตั้งก็ประมาณสัก 1828 1825 ประมาณนี้ครับ stop loss ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ